ใครมันโทรมาวะ
โหลครับ
ว่าไงน้อง
พี่ผมขอ2 ล้านได้ไหมขอยืมไว้ก่อน
เอาไปทำอะไร
เอาไปเติมเกมแพ็ก limited พี่ แต่ไม่บอกหรอกว่าเกมอะไร
ไม่ให้อะ รู้ไหม2 ล้านไปซื้อบ้านได้เลยอะ
นะพี่ มัน limited จริงๆ คือถ้าหมดนี้ไปมันก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็ได้วะเรามาเจอกันพิกัดลับ เคปะแค่นี้แหละ
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วผมอยากยืมตังค์เท่าไหร่ครับ เอาหมดนี้ไหม
ได้ครับได้
ตอนนี้ว่าหนึ่งนับแบบ เยอะอยู่เยอะอยู่อ่ะคืนด้วยนะไอ้
เท่าไหร่ครับ
ขอ ภายใน2 สัปดาห์ไอ้
โอเคครับ
ประมาณ9 ล้าน
ครับ
จะ เควะ
ดอกเบี้ยมีไหมครับ
มีครับ
เท่าไหร่ครับ
ถ้าเกิน2 สัปดาห์นั้นเพิ่มสัปดาห์2 เท่าเหรอ
อ่าโอเคครับ
โอเค เฮ้ยเมื่อไหร่จะจ่ายนี่วะรอมานานละ
1 อาทิตย์ได้ไหมครับ
ให้เวลาอีก1 อาทิตย์ไม่จ่ายเจอแน่
ขอบคุณครับ คุณเป็นใครครับ
คุณสนใจที่จะมาเล่นเกมกับผมไหม ถ้าคุณชนะคุณจะได้เงินรางวัลมหาศาล
น่าสนใจดีเกมอะไร
คุณตอบมาแค่ว่าเล่นหรือไม่เล่นก็พอครับ
เล่นครับ
ยินดีต้อนรับ งั้นตามผมมา
ทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่
เป็นไรหรือเปล่า ผมนะไม่เป็นไร
มีอะไรค่อยคุยกันดีๆนะครับ
ก็มันทำให้ผมมาอยู่ที่นี่อ่ะ
อ๋อก็ทุกคนที่นี่โดนลักพาตัวมาที่นี่หมดนะครับ
ดูเหมือนว่าพวกคุณกำลังจะคุยกันสนุกเลย แต่ตอนนี้เวลาได้หมดลงแล้ว มันถึงเวลาเล่นเกมแล้ว ขอให้โชคดี
จงตื่น
เดี๋ยวผมจะมาอธิบายกฎของเกมนี้ให้ฟังนะครับ ในเกมนี้จะมีปืนลูกโม่ ซึ่งข้างในมีรังเพลิงบรรจุกระสุนได้ 8 นัด แต่จะบรรจุแค่นัดเดียว แล้วก็หมุนสุ่มตำแหน่งของกระสุน คุณสามารถเลือกยิงศัตรูก็ได้ แต่คุณจะยิงได้แค่นัดเดียว แล้วก็จบ turn หรือคุณจะยิงตัวเอง และสามารถยิงไปได้เรื่อยๆ จนกว่าคุณนั้นจะตาย และเมื่อคุณเผลอยิงตัวเองจนตาย turn ของคุณก็จะจบทันที มาดูการ์ดบ้างดีกว่า การ์ดนี้สามารถขโมยการ์ดของศัตรูได้1ใบ การ์ดนี้จะทำให้คุณรู้ว่านัดต่อไปนั้นมีกระสุนหรือไม่ การ์ดนี้จะเพิ่มกระสุนเข้าไป1นัด แล้วก็สุ่มตำแหน่งกระสุน การ์ดนี้จะห้ามศัตรูเล่นได้หนึ่งตา การ์ดนี้จะเพิ่มหัวใจให้คุณหนึ่งหัวใจ การ์ดนี้จะทำให้คุณสามารถยิงศัตรูได้2 turn หรือคุณจะใช้ยิงตัวเองก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากทำให้ turn นั้นเสียเปล่า
เชี่ยแม่งคล้ายกับสูตรความไม่จำเป็นเลยนี่หว่า กระสุนจริงส่วนกระสุนทั้งหมด นี้ก็หวานเจี๊ยบในนี้มี8แสดงว่า1/8ยิงตัวเองก่อนแล้วกัน โชคดีไปแล้ว ต่อไปก็คงต้องยิงมัน1/7แล้วสินะ ไอ้เชี่ยนี่ยิงไม่คิดเลย แม่งเล่นโง่ มึงโดนกูแน่
รีบๆหน่อย
นี่เรายังไม่ตายเหรอ หรือว่าเราตกนรกเหรอ ฆ่าใครวะ
ทำไม
งี้นี่เอง
มึงโดนกูแน่ไอ้โง่ เชี่ยเอ้ยเหี้ยไม่ออกนัดเลยวะ
ไอ้เชี่ยนี่แม่งดวงซวยจริงวะยิงกู2นัดไม่เข้าเลย งั้นก็คงเหลือ1/6อีกแล้วสินะ ขอฮิวก่อนแล้วกัน
เชี่ย
Good boy.
งี้ก็คงเหลือกระสุนอยู่ในนั้นคือ5/6ในนั้นมีกระสุนปลอมแค่นั้นเอง แต่วันนี้ดวงคงมาแล้วสินะ
กูขอซ้ำอีกรอบ
ไม่ออกดิควาย
เชี่ยนี่ตายแล้วยังยิ้มอยู่ เมายาปะวะ
ทำอะไรของมันวะ คุณใช้ยาอะไร
เออได้ มันเหมือนกู แบบนี้ไม่เร้าใจเลย ขอเพิ่มกระสุนแล้วกัน
เชี่ยมันได้อีกแล้วอ่ะ
กูดวงดียังไงล่ะ
ตอนนี้คงเหลือกระสุนอยู่ในนั้น2อันเป็นกระสุนจริง ส่วนที่เหลือเป็นกระสุนปลอม ก็คงเป็น2/8หรือ1/4เราคงไม่ดวงซวยขนาดนั้นหรอก ยิงตัวเอง2นัดเลยแล้วกัน ส่วนนัดนี้เราฝากไว้ที่หัวของมัน ครั้งนี้ไม่ต้องคิดอะไรยิงไปแม่งดีกว่า
หัวร้อนอะไรวะ
ตายไอ้เหี้ย
โมแม่งไม่ออก
โดนแน่สัตว์ ขอขโมย
โอ้ไม่นะ
ขอหยุด
จะหยุดทำไมวะมึงโง่เปล่าวะ
ก็รู้
กูว่ามีการให้ใช้นะ
ขอใช้อันนี้
กูไม่น่าล้อมันเลย
โดนแน่สัตว์
เชดโดเชี่ยอะไรมันวะ
เชโต
ไหนๆเลือดเราก็เยอะอยู่แล้ว ขอลองหน่อยแล้วกัน
มึงโดนกูแน่
ข่วยเอ้ย
หน้าแม่งเอ๋อแดกไปเลยดิ
เดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
ได้เลยโชว์มาเลย
เรายิงไป5นัดแล้ว งั้นก็คงเหลืออยู่1/3งั้นแสดงว่ากระสุนที่เหลืออยู่คือ2/3แต่ก็ถือว่าเยอะกว่าของไอโช ยังจะด่ากูอีกไอ้โง่
ขอซ้ำอีกรอบ
ไม่ออกดิควาย
ตอนนี้คุณอ่ะควรได้ไปพักแล้ว
มึงฆ่าเมสซี่เหรอ
กูไม่รู้หรอกกูฆ่าไปเยอะแล้ว
ไอ้เหี้ยมึง
พอได้แล้วเริ่มเกมได้แล้ว
เฮ้ยใจเย็นดิ
เจอกันในเกมเลย
ได้สัตว์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกมให้ฟังนะครับ
ไม่ต้องพูดมากหรอกผมเคยเล่นกันแล้ว
โอเค
โอ้ยเชี่ยโชคดีไป
ดวงกูดีโทษทีวะ
เฮ้ย
เย้ย
มึงโดนกูแน่สองนัดอะ
หายละ มาเพิ่มความมันกันหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวการอะไรครับ
การ์ดเพิ่มความมันเพิ่มกระสุน
อ๋อเรื่องความมัน
มัน
โดนแน่
มึงโดนกูแน่สองนัดเนี้ย โอ้ มึงโดนกูซี่ดักแน่ โอ้ไม่โดนว่ะ
จอกมึงอะไรโดนกู
โอ้เจ็บนิดนิด
โดนกูแน่ เฮ้ย ของเสี่ยง เฮ้ยแม่งกูโดนได้ไงวะ
ผู้คุมครับผมขอเป่ายิงฉุบได้ไหม
ได้ครับ คุณชนะคุณก็ได้ปืน
น่าสนใจ
โอ้จานผมขอลืมเฮ้ยขอโทษ
อะไรของมันวะ เฮียเอาจริงเหรอวะ หายละ
บอก
เฉียเอ้ย เฉียเอ้ย
เอาฟื้นแล้วเหรอกูรอตั้ง1 วิ
แม่งจะตายแล้วกู
จานครั้งนี้น้องขอ
ได้ครับ
เป่ายิงฉุบกับมัน
ได้เลย
เอาได้แล้ววะ
อ้าวฉัน
การขโมย ของดีนี่หว่า ได้มาก็ใช้ดิ
มาแล้ว โอ้
ได้ของดีว่ะ เหี้ยแม่งไม่ตายง่ายๆว่ะ
จริง อืม การ์ดของแกคืออะไร น่าจริงใจใจดิ
เหมือนกันวะ
ใช่ดิ
เอ้ยคงได้มันละตานี้
จอก โดนกูแน่
อ๋อ สองนัดสองหัว
หายละ
เมื่อกี้กูว่าไม่เห็นแบบนี้นะ
ต้องลองแล้ววะ
ทำไมไม่แจกสักทีครับ
มันเหลือนัดสุดท้ายแล้วครับไม่ต้องแจกหรอกครับ
อ๋อ
มาวัดกันเลยอ่ะ
ลืมเลย
ใจใจอ่ะ
ชิบหายละ
กรอก
ทำไร
มันใกล้จะจบแล้วสินะ
เสียเลย
ทำไมคุณถึงมาเล่นเกมนี้
เพื่อความสนุกยังไงล่ะ แล้วคุณล่ะทำไมถึงเล่นเกมนี้
ผมต้องหาเงินใช้หนี้
น่าสมเพชจริงๆแทนที่จะทำงานสุจริตหาเงินดีๆ แต่คุณกลับมาเล่นเกมแบบนี้ ในอีกไม่ช้า คุณจะได้กลับมาเล่นเกมนี้เพราะความโลภของคุณ แค่นี้แหละที่ผมจะพูด
งั้นก็ลาก่อน
ยินดีด้วยคุณได้ชนะเกมแล้ว ขอให้โชคดี
คุณจะพาผมไปที่ไหนอีก
ให้โชคดี